ปวดจมูกไหมครับ
ให้น้องเล่น
ปวด
ตรวจเป็นคุณหมอง่ายๆนะคะ โดยการวาดรูปแสดงถึงอาการป่วย
ปวด
ชี้ลูกศรไปที่ศีรษะแปลว่าปวดหัว
ไอ
ให้น้องติ๊กที่ช่องนี้ ชี้ไปที่จมูก แปลว่ามีน้ำมูก ชี้ไปที่ปากแปลว่าไอ ลินคะ เช็คเฮลวิน up ค่ะเฮลวินอ่ะ How are you today?
I do the thing.
ฮะ
I got baby my tummy.
อ่ะ Got baby ได้ยังไง You are a boy ไม่ได้ค่ะ back home เลย silly
Get home now.
อ่ะ Back home now. Okay.
I you silly. I hate
Headache headache อาลิน headache ค่ะ
อยู่นี่
เนี่ย headache อยู่ไหนอ่ะที่หัว ติ๊กค่ะ ติ๊ก โอเคไปอ่ะติ๊กได้แค่นี้ โอเคถามซิ
แหละ
got snot? Did you get snot?
นอน No.
No, no ก็ไม่ต้อง no, no ติ๊กโอเค and then อะไรคะ And then mouth คืออะไรคะ
มา อ่ะ
Are you coughing?
Yeah.
Doctor ask ค่ะ
Yeah.
Are you coughing?
Yeah.
อ่ะ yes โอ้โห ไอใส่หน้าหมอแล้วเร็ว ไม่เอาไม่เอาค่ะ มีมารยาทค่ะ ติ๊กค่ะ ติ๊ก อ่ะให้ยาไปด้วยไป ให้ยาอ่ะบอกด้วยค่ะ ให้ยายังไงคะอ่ะจ่ายยาจ่ายยาใส่ปากเลยกลับบ้านเลย โอเคค่ะ เล่นง่าย ๆ แบบนี้นะคะ
ให้เป็นบ้า คุณหมอ เป็นฝอ
สวัสดีค่ะ คุณหมอ ลินสวัสดีค่ะ คุณหมอ ลินสวัสดีครับ คนไข้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ไหว้ด้วยสิ คุณหมอก็ต้องไหว้ทุกครั้ง
สวัสดีครับมาสวัสดีครับ
อ่ะมาค่ะลิน
ไม่เอานี้หน่อยได้ไหม
ไม่ต้องค่ะ no chair ค่ะ come here ค่ะ How are you? คุณหมอ ask ค่ะ How are you today?
ไปดูได้
ไออะไรคะลิน
หนู
ไอ้ก๊อตอะไรล่ะคะลูก
ดูมาจับมาไม่รู้
Tummy อ๋อ tummy วินก็ต้องบอกว่าเขา tummy ache ค่ะ
Oh, baby inside.
Baby inside.
No, no. Oh.
เดี๋ยวอ่ะ no ทำยังไงดีอ่ะ วาดรูปตรง tummy ตรงนี้ไปตรงนี้เลย ตรงนี้ปวดท้อง
ท้องว่าท้อง
ไหนอะคะ
ปุ๊
โอ้โหท้องป่อง โอเคค่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ แล้วไงอีก Did you get headache? Ask ค่ะคุณหมอ คุณหมอ ask ค่ะ Ask สิ วินพูดสิคะ Did you get a headache?
You get head? Yes.
Yes.
Are you not? Yes.
เป็นน้ำมูกหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ ต้องบอกมีน้ำมูก ไม่ใช่เป็นน้ำมูกอะ
I cop you. Yes.
Coughing
Are you?
อ่ะ ให้หมอให้ยาเร็ว โอ้โห กิน โอ้โห กินมาอาหารปลา จ่ายเงินด้วยค่ะ
อ้าว
ไม่ใช่ จ่ายเงินค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย